Solidity could yet be the foundation for them to go on and win. Interesting half, just missing goals. Decent hit! Great ball, and he's in. Oh, shooting chance! The scores, little influence, and all of a sudden, bang. He's found a way through. Lukaku!
สวัสดีครับผม Lungtim ในคลิปนี้ผมก็จะมารีวิว Romelu Lukaku นั่นเองนะทุกคนก็เป็นนักเตะจากแพ็ค Player of the Week ล่าสุดนั่นเองนะครับผมก็มาในรูปแบบของทีมชาตินั่นเองนะทุกคนแต่ก่อนจะรับชมคลิปนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ เรามาดูกันเลยทุกคนสำหรับพี่ตู้ของเรานะครับผม ประเภทการ์ดก็เป็นประเภท Player of the Week นะครับผมไม่สามารถอัพค่าพลังได้เองนะทุกคน นักเตะก็ถนัดเท้าซ้ายนะ ส่วนสูง 191 เซนติเมตรนะครับผม ตำแหน่งที่เล่นได้ก็จะมีแค่ตำแหน่งเดียวนะทุกคน นั่นก็คือ CF เท่านั้นนะ ส่วน Playing Style ก็จะเป็น Fox in the Box นะครับผม เอา Playing Style ก็มีแค่สไตล์เดียวนะทุกคน Speeding อะไรนี้นะครับผม มาดูกันที่ค่าพลังนะครับผม overall สูงสุดก็จะอยู่ที่ 96 นะทุกคน การเล่นเกมรุกก็จะอยู่ที่ 87 นะ ball control ครับผม 73 นะทุกคน dribbling การเลี้ยงบอล 76 การครองบอลด้วยความเร็วต่ำ 74 นะทุกคน ส่งบอลครับผม ส่งบอลสั้น 69 นะ ส่งบอลยาว 65 นะทุกคน finishing การจบสกอร์ 92 นะครับผม ลูกกลางอากาศ 83 นั่นเองนะทุกคน ลูก set piece ครับผม 64 นะ บอลโค้งก็จะอยู่ที่ 75 นะทุกคน การเล่นเกมรับก็ไม่ดีอยู่แล้วนะ จะมีแค่ความดุดันนะทุกคน จะอยู่ที่ 70 นั่นเองนะครับผม นอกนั้นก็ไม่ดีอยู่แล้วนะทุกคน มาดูในส่วนของ speed ความเร็วกันเลยนะครับผม speed ความเร็วก็จะอยู่ที่ 86 นะ speed ต้น 77 นะทุกคน การเตะแรงครับผม 91 นะครับผม การกระโดด 69 นะทุกคน การเข้าปะทะนี่ 97 เลยนะ balance 64 นะทุกคน แล้วก็stamina ความอึด 75 นั่นเองนะครับผม สำหรับค่าพลังที่เด่นเลยทุกคนก็จะเป็นการเล่นเกมรุกนะครับผม การจบสกอร์อย่างนี้นะทุกคน 92 เลยนะ ลูกกลางอากาศนะครับผม 83 นะ ก็โอเคนะทุกคน speed อย่างนี้นะครับผม 86 ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับผม ไม่ถึงกับแย่ ไม่ถึงกับเร็วนะทุกคน การเตะแรงอย่างนี้นะ 91 เลยนะ ยิงไกลมันๆเลยนะทุกคน การเข้าปะทะอย่างนี้นะครับผม 97 เลยนะโคตรเยอะเลยนะทุกคน เรียกได้ว่าชนไม่กระเด็นนะ แต่ balance ในการทรงตัวก็อาจจะไม่ดีสักเท่าไหร่นะ อันนี้ก็เป็นข้อเสียนะทุกคน ค่าพลังที่ไม่ดีอย่างการกระโดดอย่างนี้ทุกคน ลูกโหม่งดีนะครับผม heading ดีแต่การกระโดดก็ไม่ดีนะครับผม อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ทำไมถึงเป็นอย่างนี้นะทุกคน การส่งบอลอย่างนี้นะครับผมอันนี้ไม่ดีเลยนะแดงแป๊ดมาเลยนะทุกคน 65 แล้วก็ 69 เองนะครับผม การเลี้ยงบอลก็ไม่ได้ถึงกับแย่นะ นอกนั้นก็ถือว่าโอเคนะทุกคน แต่อย่างน้อยแกก็เป็นกองหน้านะครับผม การจบสกอร์ดี มีความเร็วนิดหน่อยนะทุกคนเข้าปะทะดีก็ น่าจะเพียงพอแล้วนะสำหรับกองหน้าผมว่านะ นอกนั้นก็อาจจะไม่จำเป็นสักเท่าไหร่นะทุกคน เรามาดูกันที่ Player Skill เลยนะครับผมก็จะมี Heading นะครับผมลูกกลางอากาศนะ Long Line Curler ครับผม Acrobatic Finishing First Time Shot One Touch Pass Onside Curler Take Back ครับผม Area Superiority กัปตันแล้วก็ Fighting Spirit นะทุกคน Player Skill ก็โอเคเลยนะทุกคน มีทั้งสกิลลูกโหม่งนะครับผมลูก ยิงนะทุกคนยิงปั่นยิง จังหวะแรก ยิงท่ายากอย่างนี้นะครับผมโอเคเลยนะสำหรับสกิลยิงนะทุกคน ไม่มีสกิลเลี้ยงมาให้นะครับผม แต่ยังดีที่มีสกิล one touch pass มาให้นะ อันนี้สำหรับผมจำเป็นมากๆเลยนะทุกคนในตำแหน่งกองหน้านะ เอาไว้ทำชิ่งนั่นเองนะครับผม นอกนั้นก็โอเคนะทุกคนจะมีแค่ take back นี่แหละให้มาทำไม อันนี้ผมก็งงเหมือนกันนะ เปลี่ยนเป็นสกิลยิงน่าจะดีกว่านะทุกคน นอกนั้นก็โอเคหมดเลยนะครับผม เราก็ไม่สามารถเพิ่มสกิลได้เองนะทุกคนสำหรับการ์ดเวอร์ชันประเภทนี้นะ ก็ประมาณนี้เลยนะทุกคนสำหรับ Lukaku นะครับผม ถ้าถามว่าดีไหมมันก็ดีนะทุกคนไม่ถึงกับแย่นะ เล่นใช้ทีมหลักได้สบายสบายเลยนะครับผม มันก็ตอบโจทย์กองหน้าดีนะทุกคนในเรื่องของค่าพลังการยิงการจบสกอร์นะ ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะทุกคนแถมยิงแรงอีกนะครับผม ใครเปิดได้ก็ลองไปใช้ดูนะทุกคน ผมว่ามันก็ใช้ได้อยู่นะ ลองเน้นยิงไกลดูนะทุกคน ยิงโคตรแรงเลยนะผมบอกเลยนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์ในเกมกันเลยนะทุกคนสำหรับพี่ตู้ของเรานะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม เราไปดูกันเลยครับ
And that solidity could yet be the foundation for them to go on and win. Interesting half, just missing goals. Decent hit! Big moment! Massive goal! Well, what a time for the captain to step up and put his team in front. It was wonderful vision to see the movement ahead. And how about the weight of that pass? Ideal.
After 48 minutes,
Pace with goal scorers, little influence, and all of a sudden, bang.
Romelu Lukaku.
He's found a way through. Lukaku!
Lukaku! He scores! Two up now, and they are cruising. Now then, the ball's come loose. Lukaku climbs up big. Oh, it's a promising build-up, this. Plenty of really... Lukaku! Great ball, and he's in here. Oh, shooting chance!
That's just playing it safe and simple.
Interesting ball. That's a nicely measured pass. He's going for goal! Mela. Oh, it's a promising build-up, this. Plenty of really nice passing. He's beaten the last man. Lukaku, always chance! Goal! Belgium! And Belgium are ahead. That is a little undercooked. Mela. Lukaku. Now it's Lukaku. Has a go! It's in! And they're at it again in double quick time. Well, they've got it again. Oh, good spread. Gets his pass away. He's been picked out. Lukaku! And it's there! And just like that, the man of the moment has swamped their opponents in superior quality. Lukaku reflecting on a stellar performance and now taking home a permanent reminder for his mantelpiece.